เจียเสริมหน้าอกกับคุณหมอพีพีครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เป็นคนหน้าอกเล็กเนาะจะใส่เกาะอกขึ้นมา แต่มันไม่เกาะอกมันไปเกาะเอว
ก็จะได้ตามขนาดของฐานนะเพื่อให้ที่ให้ได้ทรงธรรมชาติมากที่สุดนะครับ
แบบพอมันเริ่มยุบบวม มันเริ่มเข้าที่ก็เออมันดูเป็นทรงขึ้นนะชอบค่ะ เป็นคนหน้าอกเล็กเนาะจะใส่เกาะอกขึ้นมา แต่มันไม่เกาะอกมันไปเกาะเอว มันก็เลยอยากทำ <laughs> ให้มันมีอะไรให้เกาะนิดนึง เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าสำหรับสาวอกเล็กอะมันก็มีเยอะเนาะ แต่สิ่งที่จะลำบากจริงๆก็คือเราใส่ไปแล้วแบบเราไม่มีทรงอะมันจะเรียบไปเลย มีอีกทีก็คือสะโพกเลยอะไรอย่างนี้ คุณหมอประเมินว่าแบบฐานอกเราใส่ได้ขนาดไหนแนะนำให้เราพอดีตัวที่สุด
ก็ไซส์ซิลิโคนก็จะได้ตามขนาดของฐานนะเพื่อให้ที่ให้ได้ทรงธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วก็ของน้องเจียเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผิวหนังบางเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะเลือกซิลิโคนทรงที่ไม่ดูเป็นบล็อกเพราะว่าไม่ไม่อยากได้เป็นบล็อกแค่อยากใส่เสื้อแล้วสวยขึ้น
ทำไมถึงเลือก Motiva Joy คือ Motiva Joy มันจะค่อนข้างคล้อยตามสรีระมากที่สุดค่ะ จากตัวอื่นๆ อย่างตัวอื่นๆเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเรายืนใช่ไหม มันก็ยังจะเป็นแบบเป็นบล็อกอย่างเงี้ย แต่พอของ Motiva Joy ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็น slope ก็จะมีความรู้สึกว่าธรรมชาติมากกว่าตัวอื่นๆค่ะ ไม่ปวดหลังไม่อะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวนี้นิ่มสุดละ <laughs>
จะใช้เทคนิคพิเศษนะครับโดยใช้อุปกรณ์ช่วยในการใส่ซิลิโคนนะครับเป็นลักษณะของกรวยจะทำให้ช่วยใส่ซิลิโคนได้ดีนะครับป้องกันซิลิโคนไม่ให้เจออากาศหรือสิ่งแปลกปลอมก่อนที่จะใส่โอกาสติดเชื้อก็จะลดลงนะครับแผลเนี่ยก็จะทำให้หมอเปิดแผลได้เล็กกว่าปกตินะครับ
แล้วก็วันแรกถึงวันที่สามจะลุกยากหน่อย หลังจากนั้นอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันเจ็บเหมือนกล้ามเนื้อเราเสียหายมากกว่า มันไม่ไม่เชิงสิบล้อทับ สิบล้อทับน่าจะตุยไปแล้ว <laughs> ตอนแรกๆก็ยังดูไม่ออกก็เลยยังไม่รู้สึกว่าชอบ แต่พอแบบพอมันเริ่มยุบบวม มันเริ่มเข้าที่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันดูเป็นทรงขึ้นนะชอบค่ะ